ผมเล่นไม่ค่อยบ่อยด้วยดิบูทแคมป์แต่ทอก็ไม่ค่อยเล่น
แล้วแต่
ชอบเล่น
เล่นแบบ Sandhawk ทำไมเหรอครับ
ก็มาโยนแรงไงโยนทุกอย่าง
จะไม่เก็บแล้วไง
ไม่เก็บไม่ไอ้เหี้ยหงุดหงิดสัตว์
กับทีมก็ไม่เก็บแล้วไง
ไม่เอาเหี้ยกับเกมเหี้ยเนี่ยเกมพวกควยไม่มีเหี้ยดีเลย อัพใหม่แม่งก็กระโหลกที่ไหน
รู้สึกว่าช่วงนี้คนที่แรงสูงๆก็ จะมีอาการหัวเสียกันอย่างนี้นะครับ ไหนวะ
นี่ได้แล้วปืนขี่หมาเนี่ยตายแล้วยิงหมดแม็กเลย
ปืนอะไรวะหิมะ
เฮ้ยมันจะดันมาเหรอ
อืม
เออเอาจริงมันดันจริง เจ็ดแม่ใจจัด
ไอ้เหี้ยบ้า
มันดักแล้วอะ
ไหนไหนไหนใคร โดน
Marked a location.
ยังไม่เห็นสักตัวเลย โอ้มึงเอาปลาไฟอ่ะ
น้องหนึ่ง
แป๊บนึง
นั่นแหละนั่นแหละ
ยาก็ไม่มีด้วยดิ
จะไปชุบเพื่อน น้องอีก
พี่ยาเนี่ย
หมดตีหนึ่ง แหมแกล้งเป็นบอทไอ้สัตว์เนียนเนาะ
พอเฉียวหูกูไปเมื่อกี้ หนึ่ง
ไม่ต้องรอไม่ต้องตามไม่ต้องเลยกูอยาก เหี้ยหัวร้อนอยากหาเราวาดว่ะแบบเย็ดแม่มึงมัดรวมกันมาสี่ตัวนี่สัตว์ กูขอสี่เลยอะไม่สี่เอากูไม่ลงนะ พูดเลย
โอเค
หัวร้อนจริงๆ ไหนว่าเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนหน่อยแล้ว
หมด ไปทางบูธหน่อยสัส
มาชุบหนู
จะชุบตรงนี้มันหมดแล้ว
เผื่อมีคน
โอ้แล้วปุ่มบักด้วยเย็ดแม่โคตรจี้เลยเชี่ย
ก็ไม่ต้องชุบปะ ปล่อยตายไปเลยปะ
อ่ะไม่ชุบ
เอ๊ะ
เออหยอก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  อย่าตลกครับ ดีแค่ไหนแล้วที่ไม่ให้อ้อน ฮ่าฮ่า มีอีกไหมวะไอ้เหี้ยหงุดหงิดว่ะสัตว์แบบปวดร้อนอ่ะแบบเดือดอ่ะกูเดือดอ่ะอุ้ยตัวนี้สวยวะมาดูให้หน่อยดิ
เที่ยวหวังนะ ดูเลยวะ
โห วางเลย เธอท้าไอ้เหี้ย เลอะเทอะด้วย
ไหน
ไอชุดบอทอะชุดมันเป็นชุดใหม่อ่ะโคตรสวย
มันมีท่าเต้นด้วยนี่
โห มาสุดอุ้ย
เฮ้ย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  ยิงไม่โดน
ทำไมมันไม่โดน
ใจเย็นเพื่อน ตายแล้วเพื่อน
โอ้ กูยิงอะไรวะเนี่ยยิงรถ
ตอนนี้20 คิวถึงวะ
ไม่
เอ๊ะ
ไม่พอ30ดิ
โห ถ้าได้30นี่พี่ให้อะไรปะล่ะ
หืม อยากได้อะไรอ่ะ
สามถึงสาม อืม คิดก่อนละกัน
เอาคิวเพฉันเอาคิวเพ
I got supplies.
อะไรนะ
นี่นี่นี่ไม่งั้นนี่มีท่าเต้นแต่อ่าเฮีย
เฮ้ยวันหลังผมหัวร้อนได้วิธีแก้แล้ว
เอาไงอ่ะ
พาลงบูพาลงบูธจบ
แล้วก็จะหัวหล่อนกว่าเดิมตาย
ไม่รู้สึกอารมณ์ดีแล้วไอ้เหี้ย แล้วใครมาขับรถมาติดวะโอ้โหอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> พี่ขับเหรอ
อืม
อ๋อ ไม่มีอะไรพี่ไม่กัน
เกมตรงนี้มีบอท มีบอทเลยอ่ะได้ยินปะ
ไม่
เนี่ยเบอร์สองอะบอทอะ
ต้องขับนะ
เอ๊ะเป็นไหมล่ะ
อะไรอะไรก็ปิดใหม่เนาะ
ก็ไม่เล่นมุกเลยไงพูดอะไรก็ผิดอ่ะ
มาเล่นที่ห้องอ่ะ ปิดไมค์แบบปิดไปเลยไม่ว่าอะไรเลย
ต้อง ไม่ต้องเลย
ไม่มีตุ๊กตาหมีนะ อืม
เอาตุ๊กตาหมีนอนไม่หลับ
งั้นก็ไม่ต้องมาละมันไม่มีตุ๊กตาหมี
ต้องไปหาซื้ออุ๋งอุ๋งตัวเท่าบ้านดิ
โอ้เราซื้อเพื่อให้พี่มาห้องผมแค่นี้อ่ะนะ
อือฮึ
เย็ดแม่โคตรเปลืองเงินอ่ะ
แค่นี้ไม่ได้หรอ
เพื่อ
ก็ไม่ไป
อะไรวะเนี่ยคู่นี้เขาทำอะไรกันนั่น
คือผมต้องซื้อตุ๊กตาตัวใหญ่ๆให้พี่เพื่อ
ก็ไม่ต้อง
มันก็มีตัวหนึ่งอ่ะสูง120อ่ะพอยังอ่ะอีกนิดเดียวก็จะเท่าเพียวมั้ง
หึ
ตัวแค่นั้น150กว่าเองไหม
ไป
เตี้ย
อืม
อยากดูวันพีซตัวไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะจบอ่ะ
โอ้ไม่ไปแล้วขอบคุณ
รู้ว่า รู้ป่ะผมดูวันพีซเพราะอะไร
ไม่รู้
วายคอกเท่านี้เลย
ฮะ
ดูเพราะโบไอคอกตัวเดียวเลย
ไม่รู้จัก
อืมไม่ต้อง จะ
Bring up voice chat.
มาไล่ดูด้วย
ดูตั้งแต่
Head toward this point.
ดูตั้งแต่ภาคแรกเพราะโบอาเลย
อืม
I'm out. Need ammo.
เงียบไหมอ่ะอยากฟังคนบ่นๆเหรอ
เออ หัวร้อนมากแต่ใจเย็นลงแล้ว
โอ้อารมณ์ดีแล้ว
อืมก็อารมณ์ดีแล้วแหละมัน
ไร
แต่ใจยังไม่หายร้อนอะ
น้ำเย็น
อืม
น้ำแข็งไป
ตลกอะ เฮ้ยเก็บขวดสั่นเลย แม่งเล่นแม่งไม่มีใครฟังกูเลยไอ้เหี้ย เอ็ดแม่ง เหมือนกูเล่นคนเดียวอีกอะเบื่อเกมมากเลย อะไรคือการที่มาเป็นทีมแต่เราทำทุกอย่างคนเดียว เศร้าไอ้เหี้ยเศร้าสัตว์เลยอะ แซดสัตว์แบบเนี้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยกูกดวันแมนก็ได้กูเล่นคนเดียวก็ได้กูรู้สึกเล่นดีกว่านี้
งองแงอะไรเนี่ยคนนี้เนี่ย
มีรอยนั้นนะหน้าผมอ่ะมีคนยิงอ่ะ กูอยากตายว่ะ แต่ได้ตายสมใจ โอ้ยเหี้ยคันคิ้วอ่ะ
มีคิวด้วยเหรอ
น็อก อ้า ผมเกิน
ไม่เห็นเลย
น้องก็ไม่เห็นหรอก เองตายแล้วเองมาเจอข้าเหรอวะ เชื่อ
เปลี่ยนปืนดีไหมเนี่ยเรา
โอ้ฟ้าร้องตกใจว่ะ
โซฟาร้องนี่หึ
ไม่ได้ไปชนนะเว้ย อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเช็ดแม่เฮ้ย เหี้ยไอเด็กเหี้ย
มันยิงสวนเหรอ
เย็ดแม่ รีเฟกพวกมึงก๊อตจังนะไอสัตว์ โอ้ ส่วนกูเกือบหายเหี้ย หมดตี้หมดตี้หมดตี้มาดูหลังเข้ามาดูหลังเข้า
ตัวสี่เดิน ไม่เห็นโว้ยไม่เห็น ฮะ มันก็มีเหรอ ตรงนั้นหลบไม่ได้
พยายาม
Thank you
ดูหลังไว้
ดูอยู่
โอ้โห เหลือตัวเดียวไอ้เหี้ย อ๋อไม่ได้เบอร์สี่ตายนะเนี่ยรักเพื่อนเลย กูแบบ คือแบบเนี่ย ไอ้เชี่ยเชื่อไหมขนาดได้คนเปิดไมค์อะยังเล่นไม่ได้เท่าเขาเลยนะ คุย กูละเดือด คือเมื่อกี้ถ้าไม่ได้ M7 นะปาดสามเลยอะ พี่ว่าไอเกมแรงวะ รู้เมื่อกี้รู้สึกมันรูดช้า
อืม อะไรนะ
เมื่อกี้เกือบหมดแล้วถ้าได้ M7 น่าจะหมดว่ะไม่ก็ก่อสร้าง กด drop shot ไม่ทันเมื่อกี้มือตายอ่ะแบบมือแข็งจัดเลย
นอนให้เปล่า
อืมลองดู
เดี๋ยวลองดูคืออะไรวะ
เออ ก็ลองดูจะได้โดนไหม ผมเป็นคนหนึ่งที่อย่าห้ามหลับมาคือนวดคือห้ามหลับนะ คือผมเคยนวดเว้ยแล้วผมหลับใช่ปะ
อืม
ตื่นมาคือไม่รู้สึกห่าอะไรเลยอ่ะคือแบบรู้สึกไม่สบายตัวรู้สึกไม่อะไรเลยอะ รู้สึกแบบไม่คุ้มกับอาการที่เรานวดเลย
ใครเขานวดแล้วหลับวะเฮีย
คือผมนอนตักแม่แล้วแม่นวดอ่ะแล้วผมก็หลับเว้ยแล้วแม่ก็นวดต่อให้อ่ะแล้วตื่นมาผมก็ไม่รู้สึกหาอะไรเลย รู้สึกเมื่อยเหมือนเดิมอะ เกี่ยวอะ
อืม
เบื่อคนเล่นเป็นเนอะสมัยนี้แม่งบอมีจริงๆเลย มีแต่อะไรก็บ่รู้ ส่วนมากรู้ป่ะถ้าผมคัดคุณภาพไม่ได้เข้าตี้นะแบบ มันเข้ามาเพราะผู้หญิงอ่ะผมไม่ชอบเลยอ่ะ วันหลังผมหาเองเนี่ย เวลาให้พี่หาไง
ก็บอกแล้วอุ๊ยข้างหน้า
ไหนไหนไหน
ข้างหน้าข้างหน้าเลย เนี่ยนะข้างหน้า
เฮ้ยแล้ว เชี่ย ไกลเกิน100 เมตรนะ
มันอยู่นู่นน่ะ
อ๋อนี่เสียงแล้ว อืมวันนี้คนต่างก้าวน้อง ข้ามมาแล้ว หิวชิวจัดเลย
เอาตรงปะพี่มองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย กัน
แต่อนาคตผมเนี่ย เยสเยสเอทีว่ะ
<laughs> เพื่อนบอกเดี๋ยวผมเก็บบอทให้
เก่งเหรอ เอทีเก่งเหรอจ๊ะเอที
เอ้ยหลายตัวเลยเว้ย
โอ้ยทำไก่ตื่น
มาตรงผมหน่อย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
หน้าผม
วิ่งยาวเลยเพื่อนมาซื้อกันแล้วเพื่อน
โอ้ยงูโฉกอ่ะ
ไหนวะ
Watch out!
นี่งู ตัวเดียวตัวเดียวนอนอยู่นี่
Watch out!
ปาสโมองให้หน่อยดิ เฮ้ยไฟมาไอ้เหี้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เอ้า
ไหนวะ
นอนอยู่เว้ย ระวังเด้อ
เอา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 กู
ไม่เห็นจริงๆนะเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เองคิดดูแค่คนเดินบนเขาอ่ะพี่ยังมองไม่เห็น
โอ้คิวคิวคิวเดฟมันเยอะปล่อยไปเถอะมันเก่งอ่ะ